สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่าน พบกับป้านิกาที่ช่องของป้า Cooking Learning Eating by นิกาอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะคลิปวิดีโอนี้ก็มีชีวิตของป้าเหมือนเดิมค่ะ ไปตลาดกับลุง นั่งรถชมวิวชนบทของเยอรมันไปไปตลาดซื้อ กับข้าวซื้อเนื้อมาทำไส้กรอกก็ บางครั้งถ้าไส้กรอกเยอะก็สั่งเขาก่อนนะคะ แล้วก็ไปเอาค่ะเนื้อร้านเนี้ยดีมากเลยค่ะ เป็นร้านของรัสเซียเขานะนะคะ มีเนื้อ อะไรต่างๆนานาเยอะแยะเขาจะมีสไตล์เนื้อคล้ายๆคนทางเอเชียเราคือจะมีมันเยอะหน่อยได้หน่อยนะคะ สั่งได้ไม่เหมือนร้านฝรั่งฝรั่งเขาจะ ไม่ค่อยจะมีมันนะนะคะ ป้าก็จะไปร้านนี้ประจำค่ะ สั่งมากสั่งน้อยได้หมดค่ะ มีเครื่องในมีอะไรมีหนังหนังอะไรแล้วถ้าเราอยากได้นะคะ แล้วป้าก็เอามาทำไส้กรอกทำกุนเชียงแล้วแต่ค่ะ แล้วคลิปวิดีโอนี้ก็ทำกับข้าวฝรั่งนะคะคำเยอรมันแบบที่ลุงก็ชอบป้าก็ชอบกินกับข้าวก็ได้นะนะคะ เป็นอาหารง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ สไตล์ของป้านะคะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรกัน ช่วงนี้ป้ามีเวลานะคะ มีเวลาได้ดูสวนดูดอกไม้ป้า ดูแปลงอย่าว่าสวนเลยค่ะ เป็นแปลงดอกไม้ป้ากันแล้วกัน เพราะว่าไม่มี งานอะไรแต่ก็มีรับเชิญไปกินไป งานบุญงานอะไรของเพื่อนๆอยู่นะคะ ก็ดูแลแปลงดอกไม้แปลงผักเล็กๆของป้าไป ช่วงนี้อากาศก็เย็นลงละ แต่ว่าดอกไม้บางชนิดสวยค่ะเขาชอบอากาศแบบนี้เนาะ แล้วป้าก็ยังไม่ได้ทำไส้กรอก ทำไส้กรอกก็เวลาก็จะมีน้อยลงหน่อยนึง ถ้ามีคนสั่งไส้กรอกเยอะๆนะคะ แต่ป้าก็ไม่ได้รับออเดอร์เยอะหรอกค่ะ เพราะว่า ลุงลุงเหนื่อยค่ะ ลุงเหนื่อยที่จะต้อง ทำกับป้าด้วย ก็เลย เผาๆไปรับออเดอร์เป็นบางครั้งค่ะ รับเฉพาะที่พอทำได้ ดอกไม้สีแดงเนี่ยสวยไหมคะ ป้าชอบเขา เขาบานนานมากตั้งแต่เดือนเมษา สามสี่เดือนแล้วค่ะ อย่างอื่นเปลี่ยน เปลี่ยนหมดแล้วค่ะ อย่างอื่นเปลี่ยน เปลี่ยนชนิดเปลี่ยนอะไร เนี่ยพวกนี้ก็ขึ้นมาใหม่อีกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงม่วงม่วงมากเลย ค่ะ แต่ว่าไอ้เจ้าแดงเนี่ย ยังอยู่ในสวนจนถึงหนาวเนี่ยยังอยู่เลยค่ะ อืม ป้าชอบเขามากค่ะ เขาเอาไว้เป็นประดับ ประดับสวนไปเนาะ กุหลาบของป้าก็อันนี้ชุดที่สองค่ะปีเนี่ย ปลูกมาเนี่ยชุด ชุดแรกก็ช่วงต้น หน้าร้อนที่ป้าปลูกใหม่ๆ เนี่ยหอมหวนเลยค่ะ หอม เนี่ยที่ที่บานๆอยู่นี่หอม หอมกันสนั่นเลยนะคะ หอมมากเลย หอมแข่งกันนะคะ ดาวเรืองไข่ดาวค่ะ เขาก็เข้าใจตั้งชื่อเนาะ ป้าว่าให้เป็น พระจันทร์ พระอาทิตย์มากกว่า น่าจะเรียกว่า ดาวเรืองพระอาทิตย์เนาะ ดูสิคะเป็นแฉกๆออก เหมือนพระอาทิตย์เลย เนาะ ป้าว่า อันนี้ป้าว่าเป็นดาวเรืองกลายพันธุ์ไหม ปลูกดาวเรืองธรรมดาแล้วมาอยู่ให้อยู่ใกล้กันกับดาวเรือง ดาวเรืองไข่ดาวเนี่ยค่ะ ดาวเรืองพระจันทร์ เนี่ย ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้เลยค่ะ อนิโมค่ะ อันนี้ชื่ออัน อนิโมนี่ ภาษาเยอรมัน กำลังจะร่วมร่วงแล้วค่ะ เพราะว่าบานมานานละ บานมานานเป็นเดือนแล้วค่ะ จะเริ่มร่วงละ แอปเปิลก็กำลังสุกค่ะ พวกลูกแพร ลูกแอปเปิล สุก ลูกพรุนสุกกันสนั่นหวั่นไหว เขาก็หาเสียงกันเหมือนกันนะคะ ฝรั่งน่ะ ติดป้ายประกาศหาเสียงเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้หาเสียง เยอะแยะเหมือนบ้านเราเท่าไหร่ ชาวนาชาวไร่ มาสั่งเนื้อที่นี่ล่ะค่ะ
So eingelegte Steaks
เนื้อเขา สวยๆ แล้วก็ไม่แพงมาก แล้วก็เนื้อดีค่ะ แล้ว ก็
für Samstag und Sonntag. Steak.
เนี่ย สเต็กนะ
Ja.
เอชสเต็ก ลุงอยาก
Ja, die und die.
ลุงลุงอยากกินเนื้อย่าง
Für Samstag
อื ม
und Sonntag. Okay?
อืม เป็นร้านรัสเซียค่ะ พวกปลาพวกอะไร ปลาแห้งเยอะเลย ปลาเค็มของเขาอะนะคะ
Was wollen die denn hier?
ป้ามาซื้อเนื้อค่ะ ไปทำไส้กรอก เป็นร้านของรัสเซีย เนื้อเขาจะดีมีมันเยอะเหมือนเนื้อคนไทยชอบนะคะ แล้วก็ไม่บดละเอียดเหมือนของฝรั่งเมืองนี้นะคะ เขาทำไส้กรอกไทยเราอร่อยค่ะ ซื้อเนื้อแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ ไปเอาเนื้อร้านรัสเซียนะคะ เขาจะมีเนื้อคล้ายๆที่เราต้องการ จะมีมันเยอะกว่าของร้านเยอรมันทั่วไป แล้วเขาก็เขาก็บดไม่ละเอียดยิบเหมือนคนเยอรมันเขาบดเขาทำขายอะนะคะ ทางเดิมของป้านี่แหละค่ะ วันนี้ป้าจะทำกะหล่ำกะหล่ำปีแบบกะหล่ำปีเอ่อย่นไม่รู้บ้านเราเรียกอะไร ไม่รู้บ้านเรามีไหมนะคะ มันเขาจะย่นย่นเขาจะอร่อยอีกแบบหนึ่งค่ะ ที่ที่นี่ที่เยอรมันจะเรียกเวียซิ่งนะคะ ใบเขาจะย่นย่นค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ป้าเลือกเอาใบสวยๆหน่อยนะคะ ป้าจะทำ เดี๋ยวป้าจะทำเป็น ยัดไส้ห่อ ห่อยัดไส้หมูสับแบบเยอรมันนะคะ อันนี้ป้าจะใส่แบบทำเป็นห่อ ป้าเคยทำแบบเป็นชั้นเป็นชั้นเหมือนชั้นขนม แล้วอบก็ก็ทำค่ะ ลุงชอบกิน แต่วันนี้ป้าจะทำแบบห่อห่อนะคะ ห่อเป็นเหมือนห่อปอเปี๊ยะนะคะ ใส่หมูสับตรงนี้ เดี๋ยวป้าจะทำเครื่องหมูสับ ง่ายๆแบบคนเยอรมันนะคะ อันนี้ป้าตัดไส้ตรงกลางเขาออกนะคะ ตรงตรงเนี้ยแกนของเขา เขาจะได้ห่อได้ง่ายๆนะคะ ป้าจะลวกก่อนนะคะ ต้มน้ำลวกก่อน แล้วก็ถึงจะมาห่ออีกทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ในขณะที่เรารอน้ำเดือดเพื่อที่จะต้ม กะหล่ำปีย่นหรือเวียซิ่งอะนะคะ ต้มลวกใบเขาน่ะ เราก็มา ทำเครื่องสำหรับหมูสับก่อนนะคะ ป้าใช้ หอมหัวใหญ่ หั่นลูกเต๋า ถ้าเป็น หัวเล็กอย่างนี้ป้าก็ใช้สองหัวนะคะ ป้าใช้วันนี้ป้า จะทำหมู หมูสับห้าร้อยกรัมค่ะ ป้าจะใส่ไข่ไข่หนึ่งฟอง นะคะ เนี่ยค่ะ ป้าจะใส่ไข่หนึ่งฟอง อันนี้เป็นเครื่องเทศของเขา ใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง หมูสับห้าร้อยกรัม หอมหัวใหญ่ อย่างนี้แหละค่ะ ถ้าหัวใหญ่จริงๆก็ใช้หัวเดียวนะคะ ถ้าถ้าหัวเล็กอย่างนี้ป้าก็ใช้สองหัวค่ะ หัวขนาด เท่าๆไข่เป็ดนี้แหละค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีเกลือพริกไทยธรรมดาค่ะ แล้ว พวกคนเยอรมันนะคะ จะชอบ ทำแป้งแบบนี้ เออหมูแบบนี้ใส่ ใส่แป้งเกล็ดขนมปัง มาผสมเข้าไปเพื่อให้มีเกิด เนื้อ เนื้อของหมู นุ่มอร่อยนะคะ แต่ป้าหรือไม่ก็ขนมปังเก่านะคะ แช่น้ำขนมปังแห้ง แล้วก็เอามาผสมกัน เดี๋ยวป้าจะเอาให้ดูนะคะ เนี่ยนะคะทำไว้แล้วไข่หนึ่งฟอง ใส่เข้าไปก่อนนะคะ โอ้ แล้วก็ หมูสับนะคะ ผสมก็ได้หรือหมูสับล้วนๆก็ได้ค่ะ ห้าร้อยกรัมค่ะนี่ป้าใส่ อันนี้คือ อันนี้คือโป๊ยเชียนนะคะ ขนมปังของเยอรมัน เขาเรียกโป๊ยเชียน อันนี้แห้งเรากินเหลือเราก็เก็บเอาไว้ ให้เขาแห้งๆเอาไว้ใส่กับหมูบดหมูสับทำอาหารสูตรต่างๆแบบนี้แหละค่ะ ป้าแช่น้ำนะคะ แช่น้ำให้เขาแบบนี้ หรือถ้าไม่มีก็ใช้แป้งเกล็ดขนมปัง ได้ค่ะ ป้ายังไม่ใส่หมดนะคะ เพราะว่าป้าจะต้มใน กะหล่ำอันนี้นะป้าจะห่อเนี่ยจะต้มในน้ำ น้ำซอสด้วย ถ้าใส่ แป้งเกล็ดขนมปังหรือขนมปังพวกนี้เยอะอาจจะทำให้เละไปนะคะเดี๋ยวป้าจะดูก่อนค่ะ แล้วป้าก็ใส่เกลือไป นะคะเดี๋ยวเราปรุงละเราชิมได้ค่ะ อันนี้เป็นเครื่อง มีเครื่องหอมของเขานะคะสำหรับใส่สลัดใส่อะไรแต่ว่ามันมีพวกสมุนไพรต่างๆแล้วป้า ป้าชอบมันค่ะเขาปรุงรสมาอร่อย ป้าก็จะใส่แทนนะคะถ้าไม่มีก็ใส่พาสลีย์หรือหอมซอยแค่นั้นหรือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะอันนี้พริกไทยป่นค่ะ ป่นดำป่นขาวได้หมดนะคะ แค่นี้ละค่ะแล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ใช้มือเลยค่ะ แล้วเราก็จะ เหมือนฟริกกระเด็นเหมือนหมูหมูบด ทอดของเยอรมันนี่แหละค่ะ หมูบด ทำเป็นก้อนกลมๆที่เขาเรียกฟริกกระเด็นก็จะเป็นสูตรนี้แหละค่ะ นะคะ น้ำป้าเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าจะใส่ ใบกระหล่ำลงไปเลยค่ะ เมื่อกี้ไฟไหม้ผมป้าป้าได้กลิ่นเหมือน ป้ามัวแต่ก้มอะไร ไฟไหม้ผมเลย ฝรั่งฝรั่งบางคน บางสูตรของฝรั่งนะคะถ้าเขาทำกะหล่ำกะหล่ำอย่างอื่นก็ได้เขาจะต้มลงไปทั้งหัวเลยค่ะแล้วก็ค่อยมาแกะอันนั้นน่ะป้าว่ามันเสียประโยชน์ป้าเลยทำของป้าแบบนี้ค่อยๆแกะนะคะ คือที่เขาต้มทั้งหัวน่ะเพราะว่าเขาน่ะ เขาบอกว่ามันจะได้ไม่ต้องเอ่อ ไม่แกะแล้วขาดนะคะเราทำยังไงก็ได้มันไม่ขาดอยู่แล้วค่ะเราค่อยๆแกะเราตัดขั้วมันออกมาทีละอันเราค่อยๆแกะแล้วก็ หั่นตรง ขั้วตรงนี้ออกนะคะ ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นสไตล์ของป้านะคะ ป้าก็ทำของป้าแบบนี้ทุกครั้งละค่ะป้าไม่เคยต้มทั้งหัวนะคะฝรั่งเขาต้มทั้งหัว ก็ช่างเขาค่ะ <laughs> ป้าแกะของป้าออกแบบนี้ตรงไหนที่มันขาดเราก็ เราก็ฉีกใบของเขา นะคะฉีกใบของเขามา มาแปะเหมือนเราห่อปอเปี๊ยะนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวป้าจะห่อให้ดู โอเคค่ะ ป้าจะเอา เอาแต่ตัวเขาขึ้นมาน้ำป้าก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะป้าจะเอามาผสมเครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ จะใส่ลงไปตอนอบตอนต้มอีกทีหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะพอลวกแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ มันแหว่งแหว่งหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็หาวิธีการ ทำให้การห่อได้ก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวมาห่อกันค่ะ หมูเนี่ยป้าทำห้าร้อยกรัมป้าทำเป็นก้อนๆเอาไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณสิบก้อนนะคะเล็กเล็กใหญ่ผสมกันไปค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าป้าจะ ห่อได้แบบไหน เราอาจจะเอาใบไหนก็ได้นะคะมา มาฉีกให้เป็น ให้เหมือนกับว่าช่วยช่วยช่วยตรงนี้หน่อยนึง เดี๋ยวป้าลองดูก่อนนะคะ มันอยู่ที่เรานะคะ เราพยายามให้ได้ก็แล้วกัน <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้ก็โดนโดนใบหนึ่งไปแล้ว นะคะเราก็จะมากริด เกล็ด มาใช้เข็มกลัด ก็ไม่ใช่สิ ใช้เอ่อ อุ้ย ทำไมไม้จิ้มฟันฝรั่ง อ่อนจังเลยน่ะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันกัดกลัดเอาไว้นะคะ แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เรา ความสามารถของเราจะได้แบบไหนนะคะ เนี่ยป้าได้ละอันหนึ่งป้าจะใส่ไว้ในหม้อดำป้าก่อนนะคะ โอเค เรามาทำอันใหม่ดูสิ ให้มันง่ายเข้าไว้นะคะ เราต้องเราอยากให้มีกลิ่นอายของ ของผักด้วยมีเนื้อ มีเนื้อหมูสับของเราอร่อยอร่อยหอมหอม ป้าจะทอดก่อนนะคะทอดให้เขาไหม้ไฟหอมก่อนแล้วป้าถึงจะใส่หม้อ หม้อต้มต่อนะคะ ปกติแล้วคนเยอรมันจะชอบอบแต่ว่าป้าจะไม่อบนะคะป้าจะ ป้าจะ ป้าจะผัดทอดให้หอมแล้วป้าก็จะจะอ่า ป้าก็จะ ใส่หม้อตุ๋นนะคะตุ๋นค่ะ ป้าจะตุ๋นเขา เดี๋ยวเราจะได้ เราจะได้โอ้ยไม้จิ้มฟัน บ้านฝรั่งกรอบมากเลย เขาไม่ใช่เป็นไม้ไผ่เหมือนของเราอะนะคะ เอาเอาอย่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเอาหลุดออกเราต้องดูดีๆนะคะ บางอันป้าก็ทำลายอื่นนะคะ ป้ากลัวว่า ผักที่ป้าทำไว้มันจะไม่พอ ป้าพยายามที่จะไม่ให้ ไม่ให้เปลืองค่ะ ไม่ให้เปลืองเนื้อที่ เอาก้อนไหนใหญ่ๆก็มาใส่ก่อน ไม่ให้เปลืองเอ่อ เปลืองเจ้านี่นะคะ เปลือง เอ่อใบผักของป้านะคะ เนี่ยค่ะ ดูว่า ลายของเขา ก็อย่างนี้ก็น่าจะได้อยู่ค่ะ นะคะ โอ้ย ทำไม หักไวจริงๆเปาะๆเลยค่ะ ไม่เหมือนเอเป็นไม้ไผ่ของเราเลย เนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะ เมื่อกี้เนี่ย ใบกระหล่ำที่ห่อไม่พอป้าเลยไปแกะมาทำอีกใบหนึ่งป้าเลยใช้สีเขียวใบนอกๆเนี่ยนะคะ เพื่อเป็นสีสัน อีกใบหนึ่งค่ะเนี่ยเนี่ยแหละค่ะใบนอกของเขากระหล่ำปีย่นนะคะเวียซิ่งค่ะ แล้วป้าก็จะทอดใส่หม้อดำแล้วก็จะต้มตุ๋นใส่หม้อดำนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าตั้งไฟแล้วค่ะเราสามารถทอดไฟแรงให้ให้เกรียมไวๆได้เลยนะคะให้ข้างนอกให้ใบผักของเขาหอมมีกลิ่นหอมมีอโรมา
ค่ะ
ขึ้นมาได้เลยแทนแทนการว่าเราจะอบมันนะคะ แล้วเราก็ ค่อยใส่อบไปที ค่ะ ป้าป้าทำไฟให้ให้ร้อนเลยค่ะ นะให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะ นะคะ ให้ไหม้เกรียมไปเลยยิ่งดีค่ะ ฝรั่งชอบแบบนั้นนะคะให้มีอโรมาแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวป้าจะใส่ไปเลยนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็จะต้มเอาไว้ตุ๋นเอาไว้นะคะ กี่นาทีก็ว่ากันไปเรามาดู ดูกันไปเรื่อยๆค่ะ เขาสุกไม่นานหรอกค่ะเพราะว่า ผักผักชนิดนี้จะเป็นผักที่สุกง่ายนะคะ ยา โซป้าเปิดไฟแล้วค่ะแล้วก็น้ำต้มผักเนี่ย ป้าไม่ทิ้งนะคะป้าเอามาใส่กับ ผงรสดีของบ้านเขาอะนะคะ ปรุงรสหน่อยนึงเพื่อที่จะเทลงไปต้มด้วยกันตุ๋นไปด้วยกันนะคะ อย่าใส่มากนะคะระวังเพราะว่าในเนื้อหมูน่ะ หมูสับเราเราปรุงเครื่องแล้วนะคะ เนี่ยเราก็ทำให้เกิดกลิ่นหอมแล้วก็มีรสกลมกล่อมไปในตัวนะคะ โอเคค่ะป้าจะปิดฝา หม้อดำนี้จำเป็นมากนะคะหม้อดำนี้จะร้อนมากหม้อเหล็ก ของคนเยอรมันค่ะ เดี๋ยวป้าจะปิดฝา เป็นหม้อที่ว่ามีประโยชน์มากสำหรับต้มตุ๋นอบ อะไรของคนเยอรมันเขาคนฝรั่งนะคะเขาชอบมีกันนะคะต้องมีทุกบ้านค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปค่ะ สุกแล้วค่ะ กลิ่นหอมแล้วป้ารอต้มมันฝรั่งให้ลุงก่อนนะคะ ต้อง จะเสิร์ฟกับมันฝรั่งนะคะ ค่ะ สวยๆเลยค่ะ
Without consciousness.
เนี่ยค่ะเสร็จแล้วนะคะ
Land gesprungen und habe einen an Land gezogen. Er war ziemlich stark verletzt.
ป้าจะเสิร์ฟลุงแล้วค่ะ
Drei Sportler kamen sofort ins Krankenhaus, die anderen wurden noch vor Ort versorgt.
เนี่ยหอมฉุยเลยค่ะ
Die Spur des Tornados zieht sich auf sieben Kilometer Länge zum Teil auch in Waldgebiete.
นะคะ ที่คีบของ ลุง
Zahlreiche Häuser wurden abgedeckt, Bäume entwurzelt.
ของป้ามาก่อน เอาข้างล่างเนี่ ย
Doch die größte Schrecke legte Windhose zum Glück über Wasser zurück.
จะนิ่ม กว่านะคะ
Der Wetterbericht hatte zuvor nur vor Sturmböen und Starkregen gewarnt.
มันฝรั่งต้มนะคะ
Eine Windhose sei dagegen nicht vorhersehbar.
มันฝรั่งต้ม พี่น้องคะเสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ
Der ehemalige französische Präsident Sarkozy ist zu einem Jahr Haft ohne Bewährung verurteilt worden.
กะหล่ำ
Ein Gericht in Paris verurteilte ihn wegen illegaler Wahlkampffinanzierung.
ห่อ ตุ๋น แบบเยอรมันแล้วก็มัน ฝรั่งต้มเกลือนะคะเส
Der Richter sah es als erwiesen an, dass Sarkozy für die gescheiterte Kampagne für seine Wiederwahl zweitausendzwölf zu viele Finanzmittel eingesetzt hat.
ร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ มากินข้าวกันค่ะ ป้าจะเสิร์ฟลุงแล้วนะคะ ป้าขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
In Frankreich sind die Ausgaben für einen Wahlkampf gedeckelt, um mehr Chancengleichheit zwischen den Kandidaten zu schaffen.
ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Und gleich in der Börse am Abend, die Importpreise steigen so stark wie seit vierzig Jahren nicht mehr, heißt die Redaktionsmeldung.